สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ซาร่าจะมาทำเอ่อแซนด์วิชอกไก่แบบ healthy ค่ะ ก็จะมีขนมปังโฮลวีตนะคะ เราจะไม่ใช้ขนมปังขาว เพราะว่าขนมปังขาวจะมีพวกคาร์โบไฮเดรตแล้วก็จะทำไม่ให้ลดความอ้วนนะคะ แล้วก็จะมีมายองเนสสูตร low fat นะคะ ก็จะมีหัวหอมมะเขือเทศ อกไก่ต้มไม่ใส่อะไรเลยนะคะ แล้วก็ผักตามชอบค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตามด้วยมายองเนสอันดับแรก เพราะว่าอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่ตามพอสมควร ไม่ให้แซนด์วิชมันแห้งเกินไปเนาะ ตัวมายองเนสจะมีแคลอรี่เยอะนิดนึงนะคะ ก็สาวๆก็อย่าใส่เยอะกันนะ แล้วก็ตามด้วยอกไก่ อกไก่ต้ม ไก่ต้มใส่ตามที่ชอบเลยนะคะ แล้วตามด้วยวางผักตามที่เราชอบนะคะ วางผักตามที่ชอบเลย สามารถห่อไปทานข้างนอกก็ได้เนาะ เวลาเรามีธุรกิจเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาออกข้างนอกเราไม่สามารถเลือกทานอาหารคลีนได้นะคะ เรา มันก็จะสะดวกกว่าสำหรับคนที่เป็นสาย healthy เนาะ วางไก่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเรามาตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ก็ใส่ตามที่ชอบ ซาร่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ใส่แค่สองชิ้น แต่ที่ชอบจะเป็น แล้วก็เป็นหัวหอม ซาร่าจะชอบหัวหอม โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้าง น่ากินไหม ทำง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ น่ากินลดความอ้วนด้วย แล้วก็เป็นอาหารคลีนด้วย ถ้าบ้านใครมีมีดอย่างนี้ก็ใช้มีดอย่างนี้ แต่ต้องตัดระวังนิดนึงเนาะ แต่ถ้าบ้านใครมีมีดแบบปากอย่างเงี้ยค่ะ ใช้มีดอันนี้ดีกว่าจะสำหรับตัดขนมปัง ก็กดลงไปนิดนึงไม่ให้มันขยับนะคะ แล้วก็ใช้เหมือนไม้เลื่อยอะค่ะก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับเมนูแซนด์วิชอกไก่สาย healthy วันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเบื่ออกไก่อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดัดแปลงมาเป็นเมนูนี้ได้นะคะ ก็ซาร่าก็ฝากติดตามกด subscribe กดแชร์ทางทาง Facebook ไอ จี SBL fit นะคะ Official ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ